มีอูนิแบบนี้ด้วย
และนี่คือร้านอาหารบุฟเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นที่มีชาบูด้วยนะคะ ร้านเขามีหลายโปรให้เลือก บรรยากาศร้านดีมาก
ร้านโอชิเนอยุธยากันนะคะ มีอูนิแบบนี้ด้วย หวานมาก ลายอาหารเขาเยอะมากนะคะ มีทั้งม่อนดองกุ้งดอง ซาซิมิแซลมอนนะ แล้วก็ มันปู วันนี้กินเป็นโปร หนึ่งหนึ่งพันบวกนะเขาจะมีโปรที่ถูกกว่านี้ด้วยนะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกทานแบบไหน อูนิ อูนิโรกันนะคะ ราดโซยุไปนะคะ แล้วก็ใส่วาซาบินิดนึง อันนี้คือ อูนิโร หวานมาก แซลมอนซาซิมิ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะคะ นอกจากกับโซยุวาซาบิ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมาก
อันนี้คือซูชิฟัวกราวนะคะ หรือว่าตับห่านนั่นเอง จะบอกว่าฟินมาก มันนัวมากเลยนะคะ ตัวนี้คือ the best แต่ว่าเราต้องกินหลายอย่างนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแซลมอนหั่นเต๋าเอามากินกับสาหร่ายโซยุหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยใช้ได้เลย ไปต่อที่แซลมอนที่เขาหั่นเส้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวเพราะรู้สึกว่ากินแบบเป็นเส้นๆน่ะมันฟินดี บุฟเฟ่ราคาเริ่มต้น สามร้อยห้าสิบ บาทไปจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยนะคะ
กินม่อนดองเหรอ ใส่กระเทียมกับพริกไปนิดนึง ขอโปะด้วยอูนิอีกที ที่นี่เขามีชาบูด้วยนะคะ แล้วก็มีเตาสำหรับย่างตัวมันปูกับพวกเนื้อออสนะคะ
ลืมบอกไปเลยที่ร้านมีโปรวันเกิดด้วยนะคะ แล้วก็จัดเค้กวันเกิดให้คนที่เกิดเดือนนี้ด้วย ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่มากินวันเกิดที่ร้านโอชิเน ก็ให้เขาจัดเค้กแซลมอนมาให้เลยสามชั้นแบบจุกๆ จะบอกว่าแซลมอนนี่ตัดกำลังไปเยอะมาก กินอย่างอื่นแทบไม่ได้เลย เพราะว่าเยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆ และนี่คืออาหารที่เราสั่งมาทั้งหมดนะคะ เยอะมากๆ จะบอกว่านี่ยังสั่งมาแบบไม่ครบในเมนูที่เขาให้เลยนะ เพราะว่าก็เลือกกินที่ชอบแล้วก็อยากกินจริงๆ ให้สั่งมาทั้งหมดก็คงกินไม่ไหวกันแน่ๆเลย มีของหวานด้วยนะคะ ไอติมฮันนี่โทสต์อร่อยมาก แล้วก็ที่สำคัญนะที่นี่ถึงสิ้นเดือนกันยามีโปรทุเรียนบุฟเฟ่รวมอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็จันทร์ถึงศุกร์คือไม่จำกัด